ก็สวัสดีครับ ก็ พบกับ โจสัญจรเล่าเรื่องลี้ลับ วันนี้จะเป็น เรื่อง เกี่ยวกับน้องคนหนึ่งแล้วก็ น้องได้อยู่กับแม่ เกิดเหตุการณ์ด้วยกันทั้งหมด เดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องกัน เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อประมาณช่วงเดือนสิงหาเนี่ย น้องและแม่เนี่ย ได้ต้องไปจัดกิจกรรม เกี่ยวกับ วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ซึ่ง ทางผู้จัดทางฝั่งของแม่ที่ต้องไปจัดเนี่ยต้องไปร่วมงาน ในวันที่ 13 สิงหา แต่ว่าน้องต้องเดินทางก่อนวันนั้นนะ1วัน ประมาณ 9 โมงกว่า น้องเนี่ยและน้องสาวของเขาต้องติดตามแม่ไปด้วย เพราะว่า แม่ก็อยากให้น้องไปเป็นเพื่อนเพราะเดินทางกันก็ ไกลเหมือนกัน เดินทางด้วยรถตู้ จากขอนแก่น ก็ไปถึงกรุงเทพ เป็นช่วงที่น้องบอกว่าทุลักทุเลมาก ขาเข้าทางกรุงเทพก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันต้องติดใช่ไหมครับรถการจราจรติดมากเลย คนเดินทางกลับต่างจังหวัดก็เยอะเพราะว่าเป็นวัน ก่อนวันที่13สิงหาก็จะเป็นวันแม่ใช่ไหมครับ คนก็เดินทางเยอะมากเลย การจราจรติดมากคนกลับต่างจังหวัดเยอะมาก ก็เลย search ใน Google ก่อน หาโรงแรม ก็อ่านไปเรื่อยอ่าน แต่ก็อย่างว่าแหละป่วยการ ขับไปขับมาหาก็หาแวะไม่ได้เลยเพราะว่า ถึงบางนา ประมาณเกือบ 5 ทุ่มเที่ยงคืน ฝนก็ตกถนนก็น้ำท่วมแถมมองไม่เห็นทาง ตอนนี้ จะไปโรงแรมที่ทาง ผู้จัดเขาจัดไว้ให้ก็ไปไม่ได้ เพราะฝนตกหนักมาก ก็เลย ตัดสินใจจะเช่ากันเองแล้ว ก็เลยต้องหาโรงแรมแถวๆบางนาน่ะ นอนไปก่อนตื่นเช้ามารถไม่ติดจะได้ไปต่อ แต่ก็มากันหลายคนประมาณ 6-7 คน เมื่อขับรถวนไปเรื่อยๆก็พยายามหาโรงแรมวนไปวนไป วนไปโรงแรมแล้วโรงแรมเล่า สุดท้าย ก็ได้เจอโรงแรมแต่ เป็นโรงแรมที่จะเกิดเหตุหลอนขึ้นนี่แหละครับ เสร็จปุ๊บ คนที่เป็นคนขับ ก็เลี้ยวเข้าโรงแรมไป แต่ภายในบรรยากาศโรงแรมเนี่ย วังเวงมาก เหมือน เป็นโรงแรม ร้างยังไงก็ไม่รู้แต่ก็มีรถจอดบ้าง ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ในความรู้สึกน้อง ก็ จอดที่ทางเข้า เสร็จแล้วก็ลงกันไปแล้วก็ไปที่หน้าเคาน์เตอร์ แม่เนี่ย กับน้าที่มาด้วย ก็ไปเจรจากับ พนักงาน ลองถามว่า มีห้องว่างไหมคะ มีพอดีมากันหลายคนมีห้องว่างไหม อยากจะพักด้วยกัน คำตอบก็คือ ว่าง ว่างครับ พอว่างปุ๊บก็ดีใจกันมากละอ่ะโอเค ก็เลยจัดแจงเอากระเป๋าลงมา แล้วก็ให้คนขับเอารถไปจอดให้เรียบร้อย สรุป ตอนแรกจะเอา1ห้องแต่คนมากันเยอะแล้วทางโรงแรมก็บอกว่า ถ้ามาขนาดนี้ต้องเปิด2ห้องนะครับ ก็เลย ต้องเปิด2ห้อง เป็นห้อง ใหญ่1ห้อง1เตียง เตียงเดี่ยว1เตียง เป็นเตียงใหญ่ห้องใหญ่แต่ว่าเป็นเตียงใหญ่ที่เขาพักรวมกันได้นอนรวมกัน ก็โดยแยกกันว่า ทางฝั่งแม่ก็ นอนกับ ตัวคนเล่าน้องสาวแล้วก็ ญาติอีกคนนึง อีกฝั่งนึงคือคนขับแล้วก็ไปทางลุง ทางอาเข้าไปพักอีกฝั่งหนึ่ง แต่น้องบอกว่าเดินทางเข้ามาที่ห้องพักโรงแรมเนี้ย บอกเลยว่า ไม่ได้ ดูดีเท่าไหร่เพราะว่าสภาพก็ อาจจะดูเลอะเทอะแล้วก็ เป็นเหมือนโรงแรมเก่าๆ แล้วก็ร้างมากเงี้ยความรู้สึกน้องนะ แต่ก็คือก็ต้องพักเพราะว่าได้เช็คอินเข้าไปแล้วก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก ขอแค่มีที่นอนให้นอนก็พอเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็โอเคแล้วจะต้องไปจะได้เดินทางต่อเพื่อไปที่ สถานที่จัดงานที่ งานที่เขาได้บอกไว้ที่ได้เตรียมไว้ เสร็จแล้ว พออะไรเสร็จพนักงานก็พาไปที่ห้องพัก ลองคิดภาพตามนะฮะ เป็นกระไดทางขึ้นแล้วก็ ข้างๆกระไดก็จะเป็นลิฟต์ แล้วก็จะมีทางขึ้นไปแต่ก็ไฟก็สลัวสลัวพอขึ้นจากลิฟต์ขึ้นมาน้องรู้สึกจะได้พักประมาณชั้นที่ 5ชั้นที่5พนักงานก็พอขึ้นมากันเสร็จปุ๊บก็พอออกจากลิฟต์มาเสร็จแล้วก็ พอออกมาจากลิฟต์ก็จะเป็นทางเดินไปไฟสลัวสลัวไฟส้มๆอ่ะ ก็เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเดินไป ระหว่างทางก็มองซ้ายมองขวาความรู้สึกเหมือนไม่มีใครพัก อยู่ในห้อง ที่ระหว่างทางที่เดินไปเลย พอ ไปถึงห้องพักเนี่ย ไม่บอกชื่อห้องพักแล้วกัน เดี๋ยวเอาไปตีเป็นเลขกัน ก็ไม่บอกแล้วกันนะครับก็ เข้าไปพักที่ชั้น5นี่แหละ พอเข้าห้องได้เสร็จปุ๊บต่างคนต่างก็เข้าห้องพักกัน พอเข้าห้องก็ปิดประตูล็อกเลยเพราะว่า บรรยากาศด้านนอกวังเวงมากเลย ดูแล้วไม่น่าอยู่ข้างนอกนาน พอเสร็จปุ๊บคราวนี้ตัดมาในห้อง เขาเปิดประตูห้องเข้าไปเนี่ย ห้องเป็นห้องที่อับมากเลยบอกว่า อับ ชื้น แอร์ก็แบบเย็นชืดๆชื้นๆแต่ก็ด้วยความง่วงอ่ะพอถึงมาก็ เที่ยงคืนแล้วประมาณเนี้ย ก็อยากจะพักผ่อนนะ ต่างคนต่างก็ง่วงนอนทางฝั่งนู้นเขาก็พักผ่อนกัน แต่ว่าอยากอาบน้ำเพราะว่าเหงื่อมันออก จะได้นอนสบายๆ ส่วน แม่ก็นั่งจัดของจัดอะไรเสร็จปุ๊บ น้อง ตัวน้องที่เล่ากับน้องของน้องเขาเองก็ ไปอาบน้ำ แต่ความที่ว่า มันแปลกก็ต้องสำรวจกันนิดหน่อยในห้องน้ำก็สำรวจไปก็ อย่างว่าห้องน้ำเก่า ก็อาบน้ำอาบเลยเสร็จปุ๊บก็มาที่เตียง ก็สะบัดผ้าห่ม เปิดตู้เสื้อผ้า สุดท้ายก็ ด้วยความที่ ชอบฟังเรื่องลี้ลับอะไรของเขานี่แหละเพราะว่าเด็กวัยรุ่นนะ ก็ก้มไปดูใต้เตียงหน่อยแต่ใต้เตียงก็คือไม่ได้สูงมากก็โอเค ไม่เป็นไร เสร็จแล้วก็ ออกมา เสร็จแล้วก็ ขึ้นเตียง จะนอน พอสักพักหนึ่ง นอนไปได้สักพักแล้วมั้งขึ้นเตียงแล้วก็นอนกันนอนไปสักพักนึงมันมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเหมือนมีคนบิดลูกบิดหน้าประตูดังขึ้น เจ้ากรรม ทำไมต้องเป็น เราที่ตื่นก็คือน้องคนที่เล่าเนี่ยตื่น ใคร มาบิดอะไรตอนนี้ ดึกดึกดื่นดื่นก็ยังมาบิดบิดไปบิดมาบิดมา ก็เลยคิดคนจะนอนจะบิดทำไม ก็นึกว่าเป็น ฝั่งที่ไปนอนอีกห้องนึงมา บิดประตูเผื่อจะเข้ามา คุยอะไรกับแม่หรือเปล่าเพราะว่าก็อยู่ห้อง ใกล้ๆกัน ก็ไม่ได้คิดอะไรก็นอนสักพักหนึ่งเสียงก็เงียบไปก็ไม่ได้คิดอะไร พอเสร็จปุ๊บมานอนนึกทีเอ๊ะหรือจะเป็นแม่ กับน้อง ออกไป ห้องข้างๆหรือเปล่าเพื่อไปคุยธุระอะไรกันเกี่ยวกับตอนเช้าอย่างเงี้ยเพราะตัวน้องเองก็ง่วงแล้ว เสร็จปุ๊บพอหันไปมองเนี่ย เตียงที่นอนด้วยกันเนี่ยก็ยังเห็นนอนอยู่ข้างๆ ก็เลย โอเค ยังอยู่อ่ะไม่มีใครก็คงคิดว่าเป็นแบบ เสียงลมหรือว่าอะไรเป็นลูกบิดลั่นเนี่ย หันไปทางห้องน้ำ พอห้องน้ำก็คือฝั่งหนึ่งเป็นที่นอนที่น้องกับแม่นอนแล้วก็อีกฝั่งก็เป็นห้องน้ำเพราะว่านอนหันไปทางห้องน้ำพอดีน้องก็หันหน้าไปทางห้องน้ำ ก็ได้เห็น เป็นผู้หญิงผมสั้น ใส่เสื้อยืดกางเกงขายาว สีอะไรไม่รู้แหละเพราะว่าห้องน้ำก็ ไม่ได้เปิดไฟเพราะว่านอนปิดไฟ แต่สายตาก็อย่างว่าละคนนอนมันจะชินกับความมืด ก็พอมึงเห็นเราได้ว่าแต่งตัวแบบไหน สรุปไม่ได้ปิดประตูข้างหน้าแต่กำลังบิดประตูห้องน้ำ กำลังบิดลูกบิดประตูห้องน้ำก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก เสร็จแล้วบิดเสร็จก็เดินเข้าไปในห้องน้ำทั้งที่มืดๆอยู่อย่างนั้นแล้วก็เสียงปิดประตูดังแก๊ก น้องก็คิดในใจ สองคนอยู่แล้วใครเข้าห้องน้ำ พอดีเพิ่งตื่นสลึมสลือก็เลยยังงงๆประมาณนี้อยู่ คือน้องง่วงอ่ะก็คิดว่า สงสัยคงเป็นแม่หรือน้องนี่แหละเพราะว่าเราคงมองไม่ชัดเพราะว่าน้องก็นอนคว่ำอ่ะจังหวะคงเห็นไม่ชัดอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้คิดอะไรแล้วน้องก็ง่วงเลย ก็เลยพลิกตัว มานอนหงายดีกว่าเพราะว่ามันนอนคว่ำนานแล้ว คราวนี้ พอพลิกตัวมาปุ๊บ ปลายเท้าอ่ะมันเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ก็เห็นอีก คราวนี้เห็นเป็นอีกคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดกระโปรง นั่งก้มหน้าอยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้ง ตรงปลายเท้าที่น้องนอนน่ะ ก็เลยคิดในใจไม่ใช่แล้วคงไม่ใช่แม่กับน้องแล้วล่ะ บอกสงสัยโดนแล้วล่ะ แต่มาสองเลยเหรอ ถามว่าน้องเลยบอกว่ากลัวไหมกลัวนะแต่ความง่วงมีมากกว่าความกลัว น้องก็เลยคิดว่า อยากทำอะไรก็ทำไม่ไหวละอยากจะหลอกก็หลอกไปเถอะตอนนี้ขอนอนก่อนเพราะไม่ไหวละ ก็เลยหลับจนถึงเช้า ตอนเช้าน้องก็ตื่นก่อนแม่ตื่นก่อนน้องแล้วก็เข้าไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนชุดแล้วก็มาปลุกน้องสาวแล้วก็แม่ เมื่อตื่นกันมาเสร็จปุ๊บ อ๋อลืมเล่าไปว่ามีน้าอีกคนนอนด้วย ก็ตื่นมาเสร็จแล้วปุ๊บน้าที่นอนด้วยก็มาเล่าให้ฟัง น้าบอกว่า เมื่อคืนตอนดึกๆอยู่ดีๆก็รู้สึกเหมือนปวดหัวเหมือนใครไม่รู้มากดหัว เลยลืมตาขึ้นมา พบว่าผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกดหัวอยู่ น้าตกใจมาก น้าก็รีบคว้าพระ ที่วางไว้ข้างๆตัว แล้วก็ไปวางบนหัวนอน วางเสร็จปุ๊บก็ยังไม่หยุดก็ยังกดอยู่ก็เลยคว้าอีกคราวนี้ก็มาใส่ที่คอ แล้วก็หลับตาสวดมนต์สวดมนต์ พอสวดสักพักลืมตาขึ้นมา ผู้หญิงคนนั้นก็หายไป ด้วยความที่กลัวมากพอหายไปปุ๊บก็ยังระแวงระแวงอยู่แต่ก็อุ่นใจว่าใส่พระคล้องคอละ ก็เลยพลอยหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ น้องผู้หญิงนั่งฟังก็ หนูก็เจอนะเมื่อคืนหนูก็เจอเหมือนกันเจอเป็นผู้หญิง กำลังบิดลูกบิดเข้าห้องน้ำแล้วก็ปลายเท้าก็มีผู้หญิงมานั่งตรงโต๊ะเครื่องแป้งอะ แต่ก็บอกว่าเขาไม่ได้มาทำอะไรซะหน่อยนี่เขาอาจจะแบบมาขอส่วนบุญหรือเปล่า ก็คุยกันกับน้าเสร็จ ทั้งสองคนทั้งน้าทั้งหลานแล้วก็แม่แล้วก็น้องสาวก็นั่งฟังกันอยู่ก็เลย สวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาแล้วกันเนาะ พอสวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จปุ๊บ ทุกคนทำภารกิจเสร็จก็ลงมาจากห้องแล้วก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมอัน ที่ได้เจอ เรื่องหลอนไป เสร็จแล้วก็เดินทางไปจนถึงสถานที่จัดงานแล้วก็ ทำงานกันจนเสร็จ เรื่องทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ ก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะครับ ยังไงก็เวลาไปเที่ยวโรงแรมหรือว่าไปเที่ยว ที่ไหนก็สำรวจดูดีๆหน่อย บางทีอาจจะเจอสิ่งที่ไม่อยากเจอ แต่ก็ บางสถานที่ก็มีทุกที่แหละครับและส่วนใหญ่ก็จะเป็นเช่นนั้นเสมอ ขอบคุณนะครับที่รับฟังแล้วก็รับชมมาถึง ช่วงท้าย ของการเล่าก็ถ้าถูกใจยังไงก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ